โนอะไรมั่งวะ
ไม่โนเลย
เล่นได้ทุกอย่างเคมอลเล่นได้ โหอยู่สองคนเลยละ
ไม่รู้ว่าไม่ได้ซื้อ
โอ้ยเฮียหนักจริงเว้ย
อย่ามาโค
ดูแท่นด้วยดูแท่นด้วย
โอ้ยขาหักไอเบียร์มาแล้ว
กันลึกกันลึกกันลึกไปเร็วกันลึก
แทนเข้าหนึ่ง
โอ้โหเบียร์หาย ขอทักอันนี้มาอีกว่ะ
โอ้โห
ไปไม่เข็ดยังกลับมาอีก ยังไม่เข็ดไว้มันยังไม่เข็ดมันต้องเอาหนักๆไป
ที่หนึ่งแล้ว
เดี๋ยวผมไม่ไม่ไม่ให้คลองที่หนึ่งแน่นอน
จริงว่า
เดี๋ยวเอาที่หนึ่งคืนมา ที่หนึ่งต้องของผมไอ้ลบ
เนี่ยแต่ทิวเก็บตายแล้ว
โอ้เจ็บมาทางสั้นหมดเลยสี่ตัว เจ็บหมดอ่ะ กวาดยาวเลย <laughs> ลากยาว
<laughs> แท่นเหรอ
ทางสั้นอ่ะ เนี่ยโดนระเบิดนะฮะ
โอ้ย
กลัวมัน
โดนเว้ยโด
แล้ว
นโดนเว้ย
มันมีตัวเต็มอยู่ตัวหนึ่งอ่ะเอ้ยสองตัว
โอ้โห
ใจเย็นสิพี่
ไอตัวหมอบอยู่ข้างล่างอ่ะเจ็บอ่ะ
อ่ะสองชิดสองเลยเข้าท่าดิ
อย่าไปบวกเขาดิใจเย็นดิ
เบียร์เล่นมาไหนเล่นมาเบียร์
ย่องไหมย่องไหม
เล่นเล่นสไนกากผมอะ
นึกว่ายิงมันไม่ตาย
สวยสวยสวย
มันทำไมแหลกจังวะ
เฮ้ยเบียร์เข้าเลยเบียร์ เข้าเลยเข้าเลย ลงแท่นแล้ว เบียร์เข้าเลย
อ่ะลูกซอง
ลงแท่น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 
อยู่อยู่ไหน
อุ้ยอุ้ย
โอ้เห็นยังไง กะแล้วไอ้นี่แม่งเป็นมามาโค
ที่หนึ่งได้นะ
ที่หนึ่งให้ได้ เอาเถอะดูจานนี้ศูนย์ได้สอง
อ่าอ่าอ่า
เน็ต
อ่า
เน็ตเน็ต
ยังกระจอกไปไอ้น้อง
แหมคำพูดอีกด้วยเป็นไงอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ย
รู้รู้มากว่ะรู้รู้มากกว่าคนนี้ เอ้ยทำไมยืนซ้อนตำแหน่งกันนะ
มันแต่ว่า
โหลโหล
Bomb has been planted.
เอปันเนียหรือบี
รู้มากเลย
โอ้ยโดนมายิง
แล้วมันต้องบวกเขาด้วยให้มันบวกมาดีวะแล้วทำไมคนนี้มันยืนนิ่งวะ
บ้าทำธุระอยู่เปล่า เฉย <laughs> บ้าเป็นพี่เฉย
แล้วมันบวกแล้วพี่เราอยู่ฐานเนี่ยว่ะปล่อยมันบวกมา
เอ็งดูสกอร์พี่ดิโคตรหิวอ่ะ
ค้างแต่พิมพ์ได้โอ้โหโคตรเท่อะ
ไอ้ช่วยบนหน่อยบนเยอะ ไอตัว
กำลังไปกำลังไปแล้วกำลังไปแล้วโอ้ยอย่าอย่าลงดิ เฮ้ยบีบนเจ็บแล้วบีบนเจ็บตัวตัวไม่เต็มมาเจ็บแล้ว พอทำไปแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยตัวไม่เต็มมาเจ็บแล้ว ช่วยช่วยพี่พี่เอ็มหน่อยพี่ช่วยพี่เอ็มหน่อย พี่เอ็มพี่
โอ้โหนัดเดียว อยู่บนอ่ะ เบื่อมาโค
อืม
เดียว
สหายสายลุย
โอ้โห สั้นสั้นสั้นทางเออะทางเอเยอะ
เอาเอเหรอ
เออ
ไหนอะ
เดี๋ยวมันมา ขึ้นบนหรือลงล่างมาอยู่นะ
แล้วไปบวกเขาทำไมอะ
ไม่ได้บัว โดดมายิงเฉย
นั่นแหละ
สามแยกอะ
ยิงลมคมกริบ
โหสามหนึ่งถ้ามันยิงได้ไม่แน่ไว้ลูกซอง
ถุย อยู่บนอ่ะ บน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  ยิงมันยิงมัน
เอาเอาเอามีดเหล่ายังได้ตัวเนี้ย
เข้าเข้าในบีแล้ว
บน
โอ้ยหนึ่งสอง ลุมอ่ะ ขี้โกงมัน
ขี้โกง
เดี๋ยวทำไมข้างล่างมันตกจังอะทำไมข้างล่างมันตกจัง
ข้างล่างไหน ข้างล่างไหนไม่รู้หรอก
อย่าไปบวกเขาเลยว่ากันดีกว่า
ดูสกอร์ดิหิวหิวขนาดไหน
ไม่ได้บวกไม่ได้บวก
บีบอลมาที่บีบอลมาบีบอล
อยู่บนบน บนเยอะเจ็บแล้วด้วย บนเจ็บบนเจ็บ เจ็บหนักอ่ะ นี่ไงปิวเลย ใครบางมิวนะ เรามีดลอย
โอ้